คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์ของการไปวัดเราไปเพื่ออะไร เราต้องตอบตัวเองให้ได้ ทุกวันนี้คนไปวัดไปทำอะไรกัน ไปกราบพระ ถวายสังฆทาน ใส่เงินลงตู้กลับบ้าน การไปวัดแบบนั้นนะมันไม่ได้ประโยชน์ มันได้บุญไหมมันได้บุญอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับตัวเราอะ ประโยชน์ของการเดินทางไปวัด จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่พระพุทธเจ้าให้เราเนี่ยมีโอกาสไปวัดหรือมีวัดขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสไปทำอะไร มีโอกาสในการไปได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า มีโอกาสไปเงี่ยโสตลงฟัง ไปสดับตั้งใจในการรู้ทั่วถึงซึ่งหลักคำสอนของพระองค์ว่าพระองค์สอนอะไร ผ่านใครผ่านพระภิกษุสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ที่ฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองมาอย่างดีแล้ว เรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติ เรียนรู้หลักธรรมหลักวินัยได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วนำหลักธรรมหลักวินัยเหล่านั้นมาบอกสอนแก่พวกเรา วันนั้นในวันพระเนี่ยเราไปวัดก็เพื่อมีโอกาสในการศึกษา ทำไมเราต้องศึกษาธรรมะ เราจะได้นำหนักหลักธรรมไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์เนี่ยเราไม่ได้มีชีวิตอยู่วัด พระนะมีชีวิตอยู่วัด แต่พระเขาศึกษาปฏิบัติของเขาอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน เพราะนั่นคือบ้านของพระเนี่ย ทีนี้บ้านของเราอยู่ที่ไหน บ้านไม่ได้อยู่วัด ดังนั้นเรามาวัดชั่วครั้งชั่วคราวเพื่อมาได้ยินได้ฟัง มาเรียนรู้แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามต่อที่บ้าน นั่นคือจุดประสงค์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องปฏิบัติธรรมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นเวลาหลับ ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยมากเราอยู่ภายนอกไม่ได้อยู่ภายในวัด การเจริญอานาปานสติการทำกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมเนี่ยการละจากความบาปทั้งปวงเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ในฐานะฆราวาสอย่างเราเราทุกคนเนี่ยพึงแก่การกระทำพึงแก่การกระทำอย่างยิ่งเช่น การที่เรามาวัดเราจะได้ยินอะไร เราจะได้ยินศีลคืออะไร สมาธิคืออะไร ปัญญาคืออะไร เพื่ออะไรนำไปปัญหา การที่คนรุ่นใหม่ไม่นับถือศาสนาเนี่ย มันเกิดจากว่าศาสนาไม่สามารถสอนอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลกับเขาได้ ศาสนาทุกวันนี้สอนอะไร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา นอนในโลงศพแล้วบอกว่าฟื้นขึ้นมาแล้วมึงมีชีวิตใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อไม่ได้ต้องบังสกุลตายชื่อเก่าก่อน พอเวลาเปลี่ยนชื่อใหม่ปุ๊บจะได้เป็นคนใหม่ก็บังสกุลเป็นขึ้นมา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ มีเครื่องรางของขลังเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง กระเป๋าเขียนยัน กันทรัพย์รั่วไหล อย่างเงี้ย อะไรอีกอะสารพัดเสน่ห์เลขยันอะลงหน้าหน้าทองเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วคำถามคือเด็กจะเชื่อศาสนาได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นผล เด็กถามว่ากระเป๋าเขียนยันเนี่ย มันช่วยทำให้เรามีความสุขยังไง ตอบมาได้ไหม กระเป๋าเขียนยันเรียกทรัพย์เรียกยังไงอธิบายหน่อยในเมื่อหนูทุกวันเนี่ยยังต้องไปทำงานอยู่เลย ยังต้องขวนขวายในการออกไปทำงานหาเงินอยู่เลยอ่ะตอบหน่อยตอบได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมมันไม่มีอะไรตอบได้เลย ไปงานศพทำไมห้ามส่งดอกไม้จันทร์ต่อกัน ตอบได้ไหม ไม่ได้ ไปงานศพทำไมห้ามเลี้ยงขนมที่เป็นขนมพวกขนมจีนอะไรก็ตามอาหารที่เป็นเส้นทำไมห้ามเลี้ยง ตอบได้ไหม ไม่ได้ทำไมห้ามตัดแล้วทำไมห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน ตอบได้ไหมทำไมห้ามสระผมวันพุธ ตอบไม่ได้ตอบอะไรไม่ได้สักอย่างทำไมต้องกรวดน้ำตอบได้ไหม ใครตอบได้ ยกมือมีไมค์ไหมเผื่อใครต้องการร่างกายปะทะกับกู มีไหม ติดอ่ามีเปล่ายกมือได้นะถ้าใครไม่เห็นด้วยกับอะไรหรือใครต้องการสงสัยถามอะไรถามกับอาจารย์ทางไมค์ได้เลยมันจะได้คุยกันได้เห็นไหมพอเวลาอะไรไม่มีเหตุผลเด็กรุ่นใหม่มันจะเชื่อถือได้ยังไงในเมื่อมันมีแต่เรื่องหลักลอย ไปขอแล้วได้ ไปบนบานศาลกล่าวแล้วได้ได้ยังไงวะเด็กก็ตั้งคำถามแล้วไปขอแล้วมันจะได้ยังไงอะไปทำบุญเยอะๆน่าจะได้รวยทำบุญเยอะๆแล้วจะรวยได้ยังไงคำถาม เอาอะไรมารวยมันจะรวยกี่โมง เด็กฟังไม่รู้เรื่องผู้ใหญ่ก็อธิบายไม่ได้ ได้แต่ว่าเอ้ยอย่าไปสงสัยเขาทำกันมาก็ต้องทำต่อๆกันไปแล้วมันจะเชื่ออะไรอ่ะมันไม่มีเหตุผลอะไรในการให้เชื่อก็ไม่แปลกที่มันจะไม่เข้าวัดเพราะเดี๋ยวนี้วัดก็สอนอะไรไม่เป็นวัดก็สอนไม่ได้ดีแต่เข้าไปทำอะไรถวายทำไมคนเราต้องเก็บเรื่องทุกข์ใจ ของคนอื่นมาคิดก็นั่นน่ะสิแล้วมึงไปเก็บมาคิดทำไมอ่ะ ถูกต้องป่ะก็ในเมื่อทำไมเราต้องไปเก็บเราก็ตั้งคำถามเองอยู่ว่าทำไมต้องไปเก็บก็นั่นน่ะสิแล้วไปเก็บทำไม เราเป็นคนเลือกเองได้ไหมเลือกได้เราเลือกได้ไหมว่าเราจะคิดหรือไม่คิดเรื่องอะไรได้ขนาดผัวเรายังเลือกได้เลยอ่ะ เมียเราเราก็เลือกเองถูกต้องป่ะแล้วทำไมความคิดชั่วๆเร็วๆเราจะเลือกได้ว่าเราจะเอามาใส่ใจหรือจะไม่เอามาใส่ใจเลือกได้ไหม เลือกได้ดังนั้นมันแล้วแต่เราแต่เราเป็นคนเลือกเก็บในเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เรื่องที่มีแต่ความทุกข์ร้อนในชีวิตเราเรากลับไปเอาเรื่องเหล่านั้นมาใส่ใจเราอยู่เป็นประจำดังนั้นการใช้ชีวิตให้มีความสุขต้องเลือกเอาเฉพาะความคิดที่นำไปซึ่งความสุขในชีวิตเราเอามาใส่ใจ แต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราหยิบมาคิดแล้วเป็นเรื่องความทุกข์ร้อนในใจอย่าไปเก็บสิ่งเหล่านั้นมาทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใจตน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครตัวเราเองดังนั้นเราเก็บเอาสิ่งที่ไม่ดีเอามาไว้ในชีวิตเราชีวิตเราย่อมดีไม่ได้เช่นเราไปเอาคนที่เป็นคนพาลมาเป็นเพื่อนในชีวิตเราชีวิตเราจะดีไหม ไม่ดีแต่ในทางกลับกันเราไปเอาเพื่อนคนที่เป็นบัณฑิตมาคบอยู่ในชีวิตเราชีวิตเราจะเจริญไหม ย่อมเจริญดังนั้นการใช้ชีวิตแบบใดก็แล้วแต่เราเอาของดีเข้าหาตนเองเราย่อมได้รับผลของความดีเราเอาคนชั่วเข้าหาตัวเราเราย่อมได้รับผลของความชั่วเช่นเดียวกับตัวเราเองอะเวลาเรากระทำกรรมดีผลของกรรมดีย่อมส่งผลต่อชีวิตเราถ้าเรากระทำกรรมชั่วผลของความชั่วก็ย่อมส่งผลแก่ชีวิตเราเช่นเดียวเหมือนกัน ดังนั้นหน้าที่เราคือมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะแก้ไขสันดานตนเองในปัจจุบันอย่าให้เกิดความทุกข์ร้อนหรืออย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดเนื้อร้อนใจในปัจจุบันขณะแก่ตัวเรากลับมาแก้ด้วยตัวเองนะ อะไรที่ควรแก่การรับไว้ก็รับไว้อะไรเป็นสิ่งที่ดีควรแก่การเก็บไว้ก็เก็บไว้อะไรไม่ดีไล่ออกไปปฏิเสธออกไปปัดออกไปจากชีวิตเรา เราชอบไหมคนไม่ดี ไม่ชอบแต่ตัวเราเองบางทีก็รักษาความไม่ดีไว้ในตัวเราเองเหมือนกัน ดังนั้นกำจัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเราให้หมดแม้แต่สันดานอันชั่วหยาบของเราก็ตามต้องจำกัดให้หมดจำกัดต้องอะไรนะกำจัดให้หมด
อยากเกิดเป็นพญานาคทำยังไงครับมึงจะไปเกิดเป็นพญานาคทำไมมึงเกิดเป็นคนดีๆอยู่แล้วมึงนี่มันปัญญาอ่อนพญานาคอยากเกิดเป็นคน เพราะเขาอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานแต่มึงเป็นคนดีๆอยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน โอ้ยกูตายวันวันหนึ่งกูต้องมาเจออะไรควายอยากเป็นคนคนอยากเป็นควาย พญานาคอยากเป็นคนคนอยากเป็นพญานาคกูเกิดมากูไม่เคยเจอนี่แหละ โอ้ยมหัศจรรย์อยากเป็นพญานาค
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเอาความเชื่อเก่าๆมาจากที่ไหนเพราะหลังจากฟังอาจารย์มันไปคนละทางกัน ก็เอามาจากใครล่ะก็ไอ้พวกหมอดูร่างทรงอะไรเป็นคนบอกต่อๆกันมา พวกหมอผีร่างองค์ทรงเจ้าเนี่ยแหละเป็นตัวสร้างความเชื่อความเห็นผิดกูจะบอกให้ ที่เขาบอกกันมาว่าโบราณว่าโบราณว่าโบราณก็มาจากพวกหมอผีนี่แหละ สมัยก่อนคนไทยมานับถือผี ในหมู่บ้านจะมีหมอผีประจำหมู่บ้านกันหมดแต่ละคนก็สร้างความเชื่อของตัวเองขึ้นมา ไม่มีความเชื่อที่เป็นกลางความรู้ไม่ถึงการศึกษาไม่ดี เขาก็คิดเองเออเองตามความเชื่อที่เขามีสืบทอดกันต่อกันมา มันปรุงแต่งไปตามความเห็นผิดของตนเองจนสืบทอดต่อกันมาในปัจจุบัน พอเวลาวันหนึ่งจะมาสอนความเห็นถูกต้องก็เกิดการขัดแย้ง เสียผลประโยชน์บ้างอะไรบ้าง คือถ้าเราเริ่มต้นใหม่แล้วแต่ปัญหาเดิมๆยังวิ่งกลับเข้ามาวิธีการคือยอมรับผลของการกระทำคือถ้าเราเป็นคนที่ทำผิด
ครับ
เราจำไว้กรรมแปลว่าอะไร กรรมแปลว่าอะไรเรารู้ไหม
กรรมแปลว่า ผลจากการกระทำหรือเปล่าครับ
อ่าแสดงว่ากรรมแปลว่าการกระทำการกระทำมีสามอย่างกาย วาจาใจกรรมมีสามอย่างดังนั้นเรากระทำกรรมใดไว้เราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะกระทำกรรมดีก็ตามไม่ว่าจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นต้องได้รับผลของการกระทำนั้น แสดงว่าถ้าในอดีตเราเคยผิดพลาดแล้วเราเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ ผลของการกระทำมันยังมีโอกาสในการส่งผลได้ไหม ยังมีโอกาสในการส่งผลได้ถูกต้องป่ะ
ถูกต้องครับ
อ่าดังนั้นถ้ามันยังมีโอกาสในการส่งผลได้อยู่เราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันยังต้องรับผลของการกระทำ ถ้าเราต้องรับผลของการกระทำก็ก้มหน้ายอมรับมันไปแต่สร้างเหตุใหม่ในปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดถ้าเราสร้างเหตุในปัจจุบันได้อย่างดีแล้ว เดี๋ยววันหนึ่งเมื่อเราใช้ผลของการกระทำตัวนี้จบแล้วเราก็แค่อะไรแค่เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่แล้วไปรอรับผลของการกระทำในอนาคตข้างหน้า เราจำไว้ว่าอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้ปัจจุบันขณะมันเป็นเหตุผลจึงเกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าไม่มีปัจจุบันอนาคตมีไหม ไม่มีวิธีการคือถ้าเรายังเจอเรื่องเดิมๆซ้ำๆเราก็ปรับปรุงแก้ไขไปซ้ำๆสร้างเหตุใหม่ครั้งที่แล้วเราเคยสร้างเหตุแบบนี้ผลเป็นแบบหนึ่งปัจจุบันเราลองสร้างเหตุใหม่ผลเป็นอีกแบบหนึ่งทำจนกว่าผลที่ออกมาจะดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเกิดมาเป็นคนหรือเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งทางกายวาจาและใจ ดังนั้นหน้าที่เราคือพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอเพื่อให้ผลของการกระทำเนี่ยออกมาสมเหตุสมผลต่อการใช้ชีวิตของตัวเราเอง อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนแปลงการกระทำตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองจนที่สุดวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จจากการเปลี่ยนแปลงการกระทำของตนได้
ให้ใช้ไฟแค่อันเดียววิ่งได้
หน้าที่เรามีสติรู้ตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก้มหน้ายับรับผลของการกระทำแล้วปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่แค่นั้นเลยง่ายๆตายแล้วไปไหนไปเกิดนะ
เดี๋ยวพวกผมวิ่งให้
ตายแล้วไปเกิดเลย มันไม่ไปไหนมึงจะไปไหนอ่ะ คำถามคือมึงจะไปไหนกลับมาหาเพื่อนมึงไหมล่ะ ลองตายก่อนเลยอันดับแรกคือตายแล้วก็ไปเกิดสัตว์เวลาตายแล้วไปเกิดพวกเราเนี่ยจะเรียกว่าสัตว์ทั้งหมด สัตว์แปลว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ เวลาเราตายเราจะไปเกิดในห้าคติที่ไป นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดานี่คือห้าคติที่ไปเวลาเราตาย ดังนั้นตายเราจะไปเวียนตายเวียนเกิดในห้าที่นี้ไอ้ผีวิญญาณที่เราบอกว่าล่องลอยล่องลอยที่เราไปเห็นมาเนี่ย อันนั้นก็คือได้อัตภาพห้าอย่างนี้แล้ว เขาถึงสามารถแสดงอัตภาพนั้นให้เราเห็นได้ ความถูกต้องและความถูกใจควรเลือกอะไรคะก็ต้องเลือกความถูกต้อง โดยความเป็นจริงเราทุกคนเนี่ย เราต้องแยกนะถูกใจก็ส่วนหนึ่งถูกต้องก็ส่วนหนึ่งมันเอาไปปะปนกันไม่ได้ บางอย่าง มันอยู่ในความถูกใจแล้วมันถูกต้องด้วยอันนี้สมควรแก่การเลือกไหมสมควรแก่การเลือกบางอย่างมันเป็นความถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ เราควรแก่การเลือกไหม อันนี้แล้วแต่เราจะพิจารณาเองละถ้ามันถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องอันนี้ควรเลือกไหม ไม่ควรเลือกเพราะอะไรก็มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นหน้าที่เราเราต้องแยกออกว่าอันนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจถ้าถูกใจแต่ถูกต้องเลือกได้เลยถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเดินหนีให้ไกลเลย แต่ถ้าโดยมากโดยปกติในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยพวกเราจะเลือกความถูกอะไร ถูกใจเป็นที่ตั้ง เราจะเลือกความถูกใจมาก่อนเสมอ เพราะเรารู้สึกว่าความถูกใจเนี่ยมันตอบสนองต่อความต้องการในการใช้ชีวิตของเราได้ดีกว่าเราจึงชอบต่อการเลือกความถูกใจมากกว่าความถูกต้องดังนั้นการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนเน้นเน้นความถูกต้องเป็นตัวชูโรงก่อนแล้วค่อยไปเลือกว่าไอ้ความถูกต้องเนี่ยมันถูกใจหรือไม่ถูกใจ บางอย่างมันไม่ถูกใจมันก้ำเกินฝืนทงแต่มันถูกต้องมันไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมันทำให้ชีวิตเราไม่มีโทษไม่มีภัยมันทำให้ชีวิตเราไม่มีผลเลือกสิ่งนั้นไปมันจะดีกว่าต่อการใช้ชีวิตบางคนเราถูกใจผัวชาวบ้านถูกใจเมียชาวบ้านอย่างเงี้ยแต่มันถูกต้องนะมันไม่ถูกต้องแต่มันถูกใจเราอยากได้เราจำไว้นะมันจะมีผลตามมาเสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราไปแย่งเอาสามีภรรยาชาวบ้านมาเป็นสามีภรรยาของเราเราต้องรับผลของการกระทำนั้นนะ เรารับผลไม่ไหวหรอกวิธีการคืออย่าไปรับผลเลยจะดีที่สุดคืออย่าลงมือกระทำในสิ่งนั้นเลยดีที่สุด วันนี้วันเกิดเพื่อนผมครับ ชื่อปายใส่แว่นหล่อๆคือกูต้องรู้ไหมเนี่ย คือกูต้องรู้ไหมว่าวันเกิดวันตายใครนะ ให้กูอวยพรเหรอ ไอ้ปายมึงอย่าเพิ่งรีบตายนะ มีชีวิตอยู่เรียนให้จบสี่ปีแล้วกันนะกูอวยพรให้ พระเจ้าทรงบอกว่าการเกิดนี้เป็นทุกข์ การแก่นี้เป็นทุกข์การเจ็บนี้เป็นทุกข์การตายนี้เป็นทุกข์การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักนี้เป็นทุกข์ ดังนั้นไม่อยากทุกข์ไม่อยากจะมีความทุกข์ติดค้างในใจอย่าเกิดเพราะการเกิดหนึ่งนำมันมันนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในใจวิธีการแก้ไขความทุกข์เดียวดีที่สุดคืออะไรอย่าเกิดเพราะถ้าเกิดเราย่อมทุกข์ร้อนเพราะการเกิดนั้น ถ้าในโลกนี้ไม่มีเราเกิดเราจะทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นถ้ามีเราเมื่อไหร่เราจะทุกข์ได้ยังเราจะทุกข์ได้แล้วเพราะอะไรเรามีถ้าไม่มีเราจบเลย ดังนั้นถ้าไม่มีเราเราจะทุกข์เพราะการเป็นหนี้เป็นสินไม่ได้วันนี้เรายังเป็นนักศึกษาการเป็นหนี้อ่ะยังไม่เป็นทุกข์สำหรับเราหรอกแต่วันหนึ่งเราจบจากที่นี่ไป สถาบันนี้ไปแล้ววันหนึ่งเราไปเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเราจะเริ่มอยากได้อยากมีอยากเป็นวันหนึ่งเราจะไปทำงานเมื่อเราทำงานวันหนึ่งเราจะหารายได้ได้น้อยกว่ารายจ่าย วันนั้นแหละเราจะเป็นหนี้สิน ดังนั้นเราเนี่ยในฐานะที่เรากำลังเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ยใช้เวลาในการสี่ปีเรียนปริญญาตรีจบ เราอย่าลืมเตรียมตัวเองให้พร้อมกับการที่จะไปทำงานในอนาคต อย่าเรียนหนังสือแบบเช้าชามเย็นชามเพราะมันจะนำมาสู่ความผิดหวัง อยากเป็นพระพุทธเจ้า อยากเดินเจ็ดเก้า เท่ๆแบบพระพุทธเจ้า ทำยังไงดีครับ บอกคน บาปแบบผมที ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะแบบชั่วร้าย เรารู้ไหมว่าการเกิดพระพุทธเจ้ามันยากมาก พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระองค์มาเกิดตายเกิดตายไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาเวียนไปในห้าคติที่ไปของสัตว์เนี่ย ตลอดสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป ยาวนานมากอาจารย์อธิบายกัปกับเดียวให้ฟัง สี่อสงไขยแสนมหากัปนะเอาคำว่ากัปเดียวยังไม่ถึงมหากัปด้วยยังยังเทียบไม่ได้กับไม่ได้องคุลีของแสนมหากัปสี่อสงไขยด้วยซ้ำ หนึ่งกัปยาวนานขนาดไหน อุปมาอุปไมยภูเขาหินแท่งทึบ เอาภูเขาหินเลยนะ ขนาดกว้างยาวสูงด้านละ สิบหกโยชน์ เออหนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์เนี่ยตีไปประมาณสักสิบหกกิโลเมตร สิบหกกิโลเมตรนะพูดง่ายๆคือภูเขาหินเล็กลูกเนี้ย ทึบทั้งหมด ไม่มีช่องโหว่ไม่มีถ้ำเป็นภูเขาหินทึบ ยาวกว้างสูงด้านละสิบหกกิโลเมตรยาวๆใหญ่ๆเลย หนึ่งร้อยปี จะมีบุรุษหนึ่งคนเอาผ้าเนี่ยมาลูบภูเขาเนี้ย หนึ่งครั้งแล้วเดินจากหายไปเลย ทุกๆหนึ่งร้อยปีทำแบบนี้ซ้ำๆหนึ่งร้อยปีทีหนึ่งเอาผ้าลูบหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยปีทีหนึ่งเอาผ้าลูบหนึ่งครั้งทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยจะราบเรียบเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพี นั่นแหละขึ้นชื่อว่าหนึ่งกัป เรารู้ไหมว่าสิ่งที่หาได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นคือพระพุทธเจ้า ห้าอย่างในโลกเนี่ยหาได้ยากเสมอกันมีแค่ห้าอย่างเท่านั้น หนึ่งในนั้นคือการเกิดเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเราอย่าคิดว่าการเกิดเป็นพุทธะมันง่ายนะมันไม่ง่าย คนคนเดียวที่โดดเด่นที่สุดในโลกอ่ะเราคิดว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยากไหมยากมากนะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนะ เราเอาแค่เราพ้นทุกข์ในปัจจุบันก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องสัมมาสัมพุทธะก็ได้เราอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้หรอก ใครว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบันดาลชีวิตให้เราเป็นไปตามความต้องการของเราได้บ้างยกมือขึ้น ขอดูหน่อยมีไหม ใคร ยกมือชัดๆใครมั่นใจว่ามีผู้ดลบันดาลชีวิตเราให้เป็นไปตามความต้องการได้ ใครว่าการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาล บอนบานสารกล่าวจะสามารถทำให้เราได้สมความปรารถนาบ้างยกมือขึ้น สำเร็จตามที่เราขอยกมือขึ้นมีไหม ไม่มีเพราะอะไรถึงไม่มีเพราะทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำของตัวเราเอง ไม่กระทำต่อให้ไปขอให้ตายได้ไหม ไม่มีทางได้แต่ถ้าเราลงมือกระทำต่อให้ไม่ขอย่อมได้ไหม ย่อมได้ เวลาเรากินข้าว เราต้องอ้อนวอนร้องขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อิ่มไหม เวลากินเข้าไปมันจะอิ่มเองไหม อิ่มเองเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปเราต้องไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลให้เทพเทวานโดนบันดาลให้เราไปเยี่ยวไหม ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะเยี่ยวเองตามธรรมชาติถูกมันถูกต้องมากเพราะร่างกายเรามันเป็นไปเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้เลยนั่นหมายความว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมคือการกระทำของตัวเราเองเราทำแบบไหนผลมันจะออกมาแบบนั้นนั่นเรียกว่ากฎตายตัวแห่งธรรมดาเป็นกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะการฝ่ายในอดีตก็ตามหรือจะการฝ่ายในอนาคตก็ตามหรือปัจจุบันขณะก็ตามมันจะเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้แต่การอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบนบานศาลกล่าวดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักพวกนี้จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เปลี่ยนไปแปลงตามกาลเวลาเสมอไม่มีทางเลยที่มันจะอยู่มั่นคงไปตลอดชั่วนิรันดรเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นแค่ความเชื่อแต่ไม่ใช่ความจริง ถ้าเราเลือกตัวเองก่อนจะเป็นคนเห็นแก่ตัวไหมครับไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว เราจำไว้จะทำอะไรก็แล้วแต่ในการใช้ชีวิตของเราเราต้องเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองก่อน จำไว้นะทุกคนเวลาเราจะเห็นประโยชน์ของผู้อื่นเราต้องเห็นประโยชน์ของตนเองก่อนเสมอเมื่อเราเห็นประโยชน์ของตัวเองสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเราถึงจะสามารถเห็นประโยชน์ของส่วนรวมได้ สมมุติเราจะบริจาคตังค์ช่วยเหลือใครสักคน เราต้องมีอะไรก่อน ต้องมีตังค์แสดงว่าการมีตังค์เรียกว่าการเห็นประโยชน์ของตนเองนะ แสดงว่าเราต้องไปขวนขวายในการหาเงินหาทองเพื่อตอบสนองเลี้ยงตัวเองให้มีความสุขก่อนเปล่า ต้องทำให้ตัวเองมีเงินมีทองก่อนแล้วต้องเอาเงินทองนั้นมาตอบสนองกับตัวเองจนเหลือมากพอแล้วจึงเห็นแก่คนอื่นด้วยการแบ่งปันโภคทรัพย์เหล่านั้นบำเพ็ญบุญต่อคนอื่นได้ ดังนั้นก่อนเราจะเรียนเก่งเอ้ยก่อนเราจะสามารถไปติวหนังสือคนอื่นได้ตัวเราเองต้องเป็นคนอะไรก่อน คนเก่งในรายวิชานั้นก่อนเราถึงจะสามารถแบ่งปันความรู้เหล่านี้กับเพื่อนเราได้ ดังนั้นก่อนที่เราจะเห็นประโยชน์ของคนอื่นด้วยการไปติวคนอื่นต้องติวตัวเองก่อนนะ ต้องติวตัวเองให้มีความรู้ความสามารถก่อนเราถึงจะเอาความรู้ความสามารถนี้ไปติวกับคนอื่นได้ถ้าเราไม่มีความรู้ความสามารถในวิชาคณิตศาสตร์ แต่เพื่อนบอกว่าให้เราติววิชาคณิตศาสตร์ให้หน่อยปรากฏเราก็เลยเห็นแก่คนอื่นก่อนก็เลยเอาตัวเองไปติววิชาคณิตศาสตร์ให้เพื่อน มึงว่าตกทั้งคู่ไหม ตกทั้งคู่ถูกต้องป่ะแสดงว่าก่อนจะให้ประโยชน์แก่ใครมันต้องให้ประโยชน์ใครก่อนตัวเองก่อนจำไว้การให้ประโยชน์แก่ตัวเองไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัว คำว่าเห็นแก่ตัวคืออะไรเมื่อตัวเองยังประโยชน์ถึงพร้อมของตัวเองแล้ว ไม่คิดจะขวนขวายในการแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นให้กับใครเลย ทั้งๆที่สามารถทำประโยชน์เหล่าสิ่งเหล่านั้นได้หรือมีโทษมีภัยเกิดขึ้นต่อหน้าน่าสงสารน่าเวทนาแต่เราไม่คิดจะช่วยเหลือเขาทั้งๆที่ช่วยได้นี้เรียกว่าเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นการเห็นแก่ตัวมันต้องเป็นคนที่เหลือเฟือทำตัวเองอย่างดีพร้อมแล้วแล้วมีคนมาอ้อนวอนขอร้องเราแล้วเราปัดข้อปฏิเสธออกไม่ช่วยหรอกไม่อะไรอันนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วเพราะฉะนั้นต้องแยกออกให้ชัด ขอวิธีปฏิเสธเพื่อน ที่ชวนสูบบุหรี่หน่อยค่ะ ไม่ดูด มึงจะต้องปฏิเสธอะไรวะก็แค่ไม่ดูดอะเพราะฉะนั้นเองมึงก็ปฏิเสธไปตรงๆว่าไม่ ทำไมต้องหาวิธีอะไรกลัวเพื่อนเสียใจเหรอ เวลาเพื่อนทำชวนมึงทำเรื่องชั่วๆมึงไม่ต้องกลัวเพื่อนเสียใจมึงควรกลัวว่าพ่อแม่มึงจะเสียใจหรือเปล่าไม่ใช่กลัวเพื่อนจะเสียใจ ดังนั้นเวลาใครชวนเราทำอะไรเรื่องชั่วๆปฏิเสธเสียงแข็งไปเลยปฏิเสธเต็มปากเต็มคำไปเลยไม่ต้องไปเกิดความเกรงใจไม่ต้องไปกลัว ดังนั้นหน้าที่เราอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิตเราอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้เพราะมันไม่ได้ทำให้เราเจริญมันจะทำให้เราเดินไปสู่ความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตนะมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วยว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไร คอยพยายามมองเอาไว้พยายามดูเอาไว้ว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรบ้างในการใช้ชีวิตของเรา เราต้องมองเห็นโทษนะเราจำไว้ในฐานะที่เราเป็นเด็กนักเรียนทุกวันเนี่ยเราจะชอบมองเห็นแต่ประโยชน์แต่เราไม่ชอบมองเห็นโทษอันต่ำทรามที่มันจะเกิดขึ้นอย่างร้ายกาจในชีวิตของเราว่ามันจะเกิดขึ้นยังไง ดังนั้นอย่ามองอย่าลืมมองนะเวลาเราจะฆ่าสัตว์จะลักทรัพย์จะพฤติกรรมจะพูดโกหกจะดื่มสุรายาเสพติดยาเมาทั้งหลายกลับไปมองเห็นก่อนว่าอันตรายอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างมองเยอะๆมองชัดๆมองไกลๆแล้วกลับมาถามตัวเองว่ารับไหวไหม ถ้ารับไหวจะทำไม่มีใครว่าแต่ถ้ารับไม่ไหวเดินหลีกออกจากมันซะจะเป็นการปลอดภัยที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา
ขออนุญาตนะคะ คือหนูอยากทราบว่ากระโถนสีแดงเอาไว้ทำอะไรคะ อันอันนี้หนูอยากทราบจริงๆ หนูไม่รู้
เอาไว้ตีปากมึงนะ
ขอบคุณค่ะ
คือกระโถนจริงๆเดิมทีอาจารย์เป็นร่างทรง อาจจะเคยเป็นหมอดูมาก่อน แล้วอาจารย์ก็จะกินหมากคือกินหมากไม่ใช่เวลาทรงนะกินหมากคือจริงกินจริงจังกินแบบกินแบบปกติไปไหนก็คือต้องกินอ่ะถ้าไม่กินมันจะมันจะเวียนหัวมันจะง่วงตลอดเวลามันจะเพลีย คล้ายๆกาแฟถ้าไม่กินมันก็จะง่วงอย่างนั้นอ่ะ อ่ะมันก็เลยมีกระโถนไว้บ้วนน้ำหมาก แล้วตอนหลังมาจะก็เลิกเลิกเป็นแล้วก็เลิกกินหมากไป แล้วตอนหลังมาอาจารย์ก็ กระโถนมันก็ยังมีอยู่แล้วอาจารย์ก็นั่งไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์ก็ยังสอนธรรมะอยู่ เราก็ยังนั่งพื้นอยู่ เวลาเอากระดาษเช็ดชู่เช็ดนั่นเช็ดนี่เราก็ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนก็เลยยังติดกระโถนไว้ก็เอาไว้ทิ้งขยะเล็กๆน้อยๆใกล้ๆตัวมันจะได้ไม่ปลิวไปเพราะเราเวลาเราไลฟ์สดเราไลฟ์สดนอกบ้าน มันก็ติดมาตลอดจนเวลาเรา ไลฟ์สดไปแล้วมันมีคนมาป่วนเยอะๆเราคว้าอะไรไม่ทันมันเห็นใกล้ที่สุดคือกระโถนเราก็เลยคว้ากระโถนก่อนเป็นอันดับแรกเพราะนั่นแหละความหมายของคำว่ากระโถนตีปากเดี๋ยวนี้พูดไม่ได้แล้วนะถ้าพูดคำนี้บ่อยๆเนี่ย TikTok มันปัญญาอ่อนนะมันแบนกูเลย มันหาว่ากูเนี่ยแสดงความรุนแรง เอ ไอ ปัญญาอ่อนนะกูบอกให้ทุกวันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูเราพูดอยู่มันอาจจะเป้วช่องกูไปก็ได้นะเนี่ยเพราะช่องกูตอนเนี้ยโดนเสี่ยงเสี่ยงปิวถาวรมาก ต้องคอยระวังช่องตลอดเวลา โดนไม่รู้จะโดนยังไงละกูเหนื่อยหน่ายแล้วเกินกับ TikTok แล้ว เอ ไอ นี่ก็โง่เหลือเกินนะแบ่งแยกไม่ได้ ปีนี้ดวงชงทำไงครับนอนสิ นอนอยู่บ้าน อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนอนอยู่บ้าน
เอาสายยางมาใส่จมูกรอไว้เลยให้อาหารเหลวตัวเอง ทำไปสักปีหนึ่งให้พ้นปีชงก่อนค่อยเริ่มเอาไปต้นเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ วิธีการแนะนำมึงคนปัญญาอ่อนอย่างมึงต้องทำแบบนี้แหละ ปั่นอาหารเหลวแช่แข็งรอไว้เลยถึงเวลาออกมาจากช่องฟรีซรอละลายแล้วค่อยใส่สายยางให้กับตัวเองค่อยๆแบ่งกินทีละนิด จะได้ไม่อดตายซะก่อน รอปีชงพ้นไปก่อนแล้วค่อยใช้ชีวิตใหม่นะ ค่อยๆเริ่มต้น แค่ไม่โกรธก็ได้บุญเหรออาจารย์ใช่สิใจมึงเป็นกุศลจะไม่ได้บุญได้ยังไง มึงรู้ไหมว่าการโกรธทำลายชีวิตยังไงมึงได้บ้างแต่ถ้ามึงละเว้นจากความโกรธได้กุศลมันจึงใหญ่มากไง เวลามึงโกรธโทษภัยจะเยอะแยะมากแต่เวลามึงดับโกรธได้กุศลก็จะเยอะแยะมากเหมือนกันมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไง มึงว่าโกรธมึงว่าไม่โกรธยากหรือง่าย ยากอะไรยิ่งยากนั่นแหละยิ่งได้บุญกุศลมาก มึงยิ่งละอะไรที่ละได้ยากมึงยิ่งมีผลมากยิ่งมีอานิสงส์มากมีคนขอความช่วยเหลือจากเราแต่พอเราช่วยเขาไม่ได้ตามที่ใจเขาปรารถนาเขาด่าเราเรารู้สึกด้อยค่าตัวเองแล้วมึงไปด้อยค่าตัวเองทำไมอ่ะคนที่ควรด้อยค่ามันคือมันมันมันไม่ใช่มึง มึงช่วยมันแต่มันด่ามึงมันกำลังลดคุณค่าตัวเองเพราะอะไรมึงกำลังจะเห็นคุณค่ามึงกำลังจะเห็นคุณค่าอันชั่วหยาบของมันแล้วมันกำลังลดทอนมึงมันกำลังลดทอนคุณค่าตัวเอง ไม่ใช่มึงลดทอนคุณค่าตัวเองปัญญาอ่อน การที่มึงช่วยมันมึงน่ะมีประโยชน์กับมันแต่มันดันทำลายประโยชน์ตัวเองด้วยการด่ามึงกลับ มันกำลังทำลายลาภสักการะตัวเองมึงกลับมาทำลายลาภสักการะตัวเองเพื่อ เออตลก มันกำลังแสดงท่าแท้มึงเห็นมันกำลังสูญเสียการช่วยเหลือจากมึงไปแต่มึงกลับมานั่งด้อยค่าตัวเองมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย แผ่เมตตาได้บุญเยอะกว่าทำทานใช่ไหมคะใช่จ้ะแผ่เมตตาไม่ใช่ไปนั่งสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอันนี้ไม่ได้หาเลยนะจ๊ะ มึงต้องน้อมใจไปเพื่อความมีใจเมตตาจริงๆ
แต่วงสายันเนี่ยสุดยอด แต่สายันแพ้ใครมากที่สุดรู้ไหมแพ้พระพยอมไปเล่นอยู่เมืองอุบล คนดูสายันสองร้อยดูพระพยอมสามหมื่น เวทีประชันกันสู้พระพยอมไม่ได้สมัยดังๆนะ อ่าพระพยอมโอ้โหสุดยอดขายเทปก็ขายดีไม่มีใครสู้พระพยอมได้มีสิ่งเดียวที่หลวงพ่อพระพยอมที่ทำให้หลวงตานับถือได้คืออะไรรู้ไหม ท่านไม่เคยมีความเสื่อมเสีย เรื่องผู้หญิงเรื่องเงินไม่มีประวัติเลยเห็นไหมแต่ท่านสร้างเรื่องโวหารเรื่องตำนานของการเทศเนี่ยไม่มีใครเกินเลยเป็นตำนานกดเก่งเห่าโมโหคือบ้า ยิ่งไปเทศอะไรนะเรื่องน้ำใจ เทศโอ้โห โวหารไวเก่งมากนะหลวงพ่อพระพยอมเอ้ยรุ่นหลังๆนี่ไม่มีใครเทียบได้ แกพูดเทศเนี่ยคนไม่ขยับหลวงพ่อพยอมสร้างตำนานที่จริงท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพุทธทาส ซึ่งหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยเป็นพระที่ไม่ใช่บัณฑิตธรรมดานะปบัณฑิตแห่งยุคเลยแหละ หลวงตาว่าไม่มีใครเทียบได้หรอกในโลกเนี้ยยุคที่หลวงตารู้จักอ่านี่จะจะพูดให้ฟังจะแนะนำให้ฟังหลวงพ่อพุทธทาสเรื่องอ่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน อานาปานสติอ่าเนี่ยหลายๆตอนที่ท่านเทศไว้นะ
เกลียดกูเหรอตายสิเกลียดกูเนี่ยนะตายซะวิธีการเดียวที่มึงจะไม่เจอกูกูตาย
Ini benar-benar menyiksaku. Makin lama makin banyak yang tergila-gila padaku. Tapi.